ติดในตัดตีบอส
ต่อไปเนี่ยคือเดี๋ยวผมจะต้องไปเจอเนินตัวโหดที่อยู่ในกราฟคือแหลมมากนะครับเราต้องสะสมพลังงานละก็เลยต้องอัดเจลนะเพื่อเอาไปใช้งัดยังไงก็ได้ให้มันพ้นไอเนินเนินโหดตัวนี้นะเนินตัวบอสตัวนี้ให้ได้ในเจลเนี่ยมันจะมีสารอาหารที่เขาผสมโมสูตรไว้ให้แล้วหลักๆเลยที่เรารู้อยู่แล้วก็มีโพแทสเซียมนะมีแมกนีเซียมแล้วก็มีโซเดียมเนี่ยดังนั้นผมจะกิน Clear Shot นี้ก่อนนะเพราะใกล้จะถึงตีนเนินละ Clear Shot นี่ใส่สารอาหารเพิ่มเติมเพื่อป้องกันตะคริวด้วยส่วนไอ้สีเหลืองเนี่ยสีเหลืองปริมาณมันจะเยอะกว่านะอันนี้เขาใช้ระหว่างแข่งเออเหมือนกับว่าตัวเปิดนะ Clear Shot ไปแล้วนะยังมีตัวตามอีกตัวตามนี่เขาใช้แบบระหว่างวิ่งอยู่แรงหมดก็อัดตัวนี้ต่อนะครับเจลพลังงานเหมือนไม่จำเป็นนะแต่จริงๆมันมันจำเป็นมากๆแม้แต่ตัวเราเองที่หนี cut off เนี่ยสถานการณ์คับขันมันช่วยเราได้นะทุลักทุเล ไปลองดูนะฮะ SportSix เห็นไหมมี Clear Shot แล้วก็มี Energy Gel ปกติถ้าเรากินอาหารทั่วไปอ่ะมันเพียงพอนะเพียงแต่ว่ามันอาจจะยังไม่มาทันทีมันจะต้องรอการย่อยก่อนซึ่งบางทีมันไม่ทันการ เออแล้วอาจจะมีสารอาหารที่ไม่ครบนะนี่เราก็จะกินกันแล้วลองกินดูมันจะเป็นน้ำเห็นไหมเปรี้ยวๆผลไม้ป่ะมันจะเปรี้ยวๆซ่าๆใช่ไหมเออมันมีความซ่าด้วยมันไม่ใช่ว่าเปรี้ยวธรรมดานะไม่ได้เรียกว่าซ่ามันเหมือนอะไรวะเหมือนเหล้าโชจูอ่ะกินอร่อยนะมันมันเปรี้ยวๆเหมือนน้ำผลไม้